สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูกันติยาเรียนไปกับครูกันติยาวันนี้เราก็จะกลับมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะในบทที่สองเรื่องสระอี มาดูสระอีกันนะคะว่าความหมายของสระอีหมายถึงอะไร สระอีมีหนึ่งขีดและจะมีเสียงยาว มักจะเขียนอยู่บนพยัญชนะเสมอ นะคะอันนี้คือความหมายของสระอี เรามาฝึกอ่านประสมคำที่ประสมด้วยสระอีกันเถอะ นะคะมาดูกันว่าเมื่อพยัญชนะบวกกับสระอีจะอ่านอย่างไร ค่ะ มาดูคำที่หนึ่งนะคะเกิดจากผอผึ้งนะคะอ่านว่าผอใช่ไหมคะบวกกับสระอีก็เมื่อประสมคำกันแล้วจะกลายเป็นคำว่า ผอ อี ผี อีกรอบนะคะ ผอ อี ผี อ่าเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะคะว่าเกิดจากคำอะไรผสมกับคำอะไรเกิดจากสอเสือนะคะบวกกับสระอีนะคะคำนี้ต้องออกเสียงว่าสอบวกอีก็จะต้องอ่านว่า สอ อี สี อีกรอบนะคะ สอ อี สี เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะเกิดจากดอเด็กบวกกับสระอีนะคะต้องออกเสียงว่าดอ บวกกับสระอีก็จะกลายเป็นดอ อี ดีนะคะอ่าอ่านตามครูอีกรอบนะลูกดอ อี ดี เก่งมากเลยค่ะ ดีนะคะอ่านว่าดีเนาะคำนี้ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะเกิดจากพยัญชนะ ตัว มอม้าใช่ไหมคะเราจะออกเสียงว่ามอใช่ไหมคะบวกกับสระอีเนาะคำนี้ก็จะอ่านได้ว่า มอ อี มี ใช่ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะลูก มอ อี มี เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปเกิดจากพยัญชนะ ตอเต่านะคะบวกกับสระอีก็จะต้องออกเสียงว่าตอบวกอีใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น ตอ อี ตี นะคะ คำนี้ให้อ่านว่า ตอ อี ตี เก่งมากเลยค่ะ เมื่อรู้หลักการอ่านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหัดอ่านให้คล่องกันนะคะ อ่ะ มาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลย สอ อี สี ปอ อี ปี ดอ อี ดี ทอ อี ที มอ อี มี อ่ะ อันนี้ก็คือคำที่เกิดจากพยัญชนะบวกกับสระอีใช่ไหมคะ แต่เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง อ่า สระอาไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคำต่อไปจะเป็นคำที่เกิดจากสระอาแล้วก็สระอีรวมกันเป็นหนึ่งคำนะคะ อ่า เดี๋ยวอ่านตามครูเลยนะลูก ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี มอ อี มี งอ อา งา มีงา ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี สอ อี สี ดอ อา ดา สีดา ยังไม่หมดนะลูก เดี๋ยวมีคำเพิ่มอีกให้เราได้อ่านเพิ่มอีกประมาณสี่คำนะคะ เกิดจากสระอา แล้วก็สระอีเหมือนเดิม เกิดจากคำที่ผสมด้วยสระอา แล้วก็คำที่ผสมด้วยสระอี อ่ะ ยอ อา ยา ดอ อี ดี ยาดี ตอ อี ตี ขอ อา ขา ตีขา มอ อา มา ลอ อี ลี มาลี นอ อา นา ทอ อี ที นาที เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เมื่ออ่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นทายคำกันนะคะ ก็คือครูจะมีรูปแทนพยัญชนะ แล้วก็บวกกับสระอี มาดูกันว่ารูปนั้นแทนพยัญชนะอะไรนะคะ ให้นักเรียนตีความหมายของรูปนั้นออกมาว่าแทนพยัญชนะอะไรเนาะ อ่ะ มาดูคำที่หนึ่ง รูปอะไรนะ ตัวสีเขียวๆ ข้างหลังมีกระดอง อ่ะ บวกกับสระอี ถูกต้องแล้วค่ะ คำนี้คือ พยัญชนะตัว ตอเต่าใช่ไหมคะ หรือที่เราเรียกว่าตอใช่ไหมคะ บวกกับสระอีก็จะกลายเป็น ตออี ตีนั่นเองค่ะ เก่งมาก อ่ะ มาดูภาพที่สอง คำที่สอง ตัวอะไรเอ่ย มีปีกตัวสีเหลืองๆ เวลาต่อยแล้วเราจะเจ็บ นะคะ บวกกับสระอี อ่ะ นักเรียนลองคิดดูซิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตัวนี้คือแทนพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย อะไรทำรังนะ อ่า ผอผึ้ง ใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านออกเสียงว่า ผอ อ่า คำนี้ก็จะกลายเป็นผอ อี ผี อ่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคำที่สาม อะไรตากลมเอ่ย ตัวอะไรที่ว่ายอยู่ในน้ำบวกสระอี ตัวอะไรนะ พยัญชนะอะไรลูก แทนตัว ปอปลานั่นเองใช่ไหมคะ เมื่อปอปลาหรือออกเสียงว่าปอบวกกับสระอี เราก็จะอ่านออกเสียงว่า ปอ อี ปี ใช่ไหมคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ปอ อี ปี อ่า เก่งมากเลย และก่อนที่เราจะจากกันไป ครูก็มีบทร้องเล่นเกี่ยวกับ อ่า สระอีมาฝากนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ชื่อบทร้องเล่นว่าผีตัวดำ อ่ะ เดี๋ยวมาร้องไปพร้อมๆกันค่ะ มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำจำให้ดี อีกหนึ่งรอบนะลูก บทร้องเล่นผีตัวดำนะคะ มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำจำให้ดี มีผีในห้องนี้ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำ ผีตัวดำจำให้ดี เออ นักเรียนอาจจะเมื่ออ่านคล่องแล้วอาจจะเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้น หรืออาจจะปรบมือให้จังหวะด้วยก็ได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้ อ่า ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนบทที่หนึ่งเรื่องสระอาไปใช่ไหมคะ วันนี้เราเรียนบทที่สองเรื่องสระอีนะคะ ครูก็อยากฝากให้นักเรียนไปทำแล้วก็ไปอ่านในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อ่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน วิชาต่อไปเนื้อหาต่อไปนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือแล้วก็เขียนการบ้านมาส่งครูกันด้วยนะลูก